สามเณรน้อยและแม่ชีน้อยในโครงการรากแก้วศาสนทายาทของเรา อยู่ในวัยกำลังกินกำลังนอนกำลังโต เรื่องของการฉันหรือการกินนั้น ถือเป็นเรื่องสำคัญที่ขาดไม่ได้ แต่ที่เห็นอยู่ทางด้านนี้ก็จะมีแม่ชีแพรว จอมกินกินกินนั่นเองค่ะ
หันธรรมยังสังฆาภิสุจิงกโรมาเส โยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว
หนูกินไม่หมด หนูก็กินไม่หมดเหมือนกันนะหนูอิ่มแล้ว ตักเองค่ะ
ตายเอง
แล้วไข่เนี่ยโหดูดิ แม่ไก่มันฟักไข่ก็มันจะออกมาเป็นไข่เนี่ย แล้วเอามาต้มโหเอามาปอก
พี่รับประกันนะคะ
เอามาใส่จาน เอาไงดีลูก ฮะ วันนี้ต้องตักน้อยกว่านี้นะคะ ไม่เหลืองั้นวันนี้ขอกินไข่หมดได้ปะ
พี่ไม่ไหวแล้ว
กินไข่ กินไข่ให้หมดลูก
ไม่ไหวแหละ มาด้วย
งั้นให้แพลวกินไข่ให้หมดลูกเสียดายไข่
ไข่นี่ดูท่าทางเยอะกว่าข้าวยังไงไม่ <laughs> ไม่ของหนูห่วงพี่ให้กินแค่ไข่
วันนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าเราตักมาแค่นี้มันมากเกินไปใช่ไหมลูก เนาะแล้วพรุ่งนี้เนี่ยเราตักน้อยลงให้พอดี เมื่อกี้หลวงพี่นั่งตรวจเพื่อนทุกคนเลยโหจานไม่มีข้าวเหลือเลย เนาะเดี๋ยว ของแพรวเนี่ยได้จานใหม่จานหนึ่งเลยนะ นะคะงั้นพรุ่งนี้ตักให้น้อยลงนะลูก
ต่อไปจะตักข้าวพอประมาณค่ะ เดี๋ยวว่าจะตักข้าวประมาณค่ะ พรุ่งนี้หลวงพี่บอกให้ตักข้าวลดลง
ตักข้าวลดลงแล้วก็ไปกินเจเล่บิวตี้ต่อ
ในแต่ละมื้อนั้นปกติน้องแพรวจะตักอาหารมาเยอะมาก บางครั้งก็กินหมด บางครั้งก็กินไม่หมด จนพระอาจารย์ต้องสอนให้น้องแพรวทานอาหารให้หมด ไม่รู้ว่าน้องแพรวเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า จึงเดินหน้าลุยตั้งหน้าตั้งตาทานอาหารทุกอย่างให้หมด แบบหมดทุกอย่าง หมดเกลี้ยงไม่มีเหลือ กินกินกินแทบตลอดเวลาเลยค่ะ ถึงก็ทำให้คุณแม่เป็นห่วงน้องแพรวขึ้นมาเลยทีเดียว
กราบ
ร้อยเรียง มาลัย ร้อยใจ ถวายแด่ธรรม ยึดมั่นพุทธองค์ทรงนำยึดพระธรรม ชี้นำทาง แม่ ชีน้อยน้อย นั่งร้อยมาลัย งาม ห่มขาวบริสุทธิ์เบิกบาน เปิดใจรับรู้ รสพระธรรม
แม่รู้ว่าน้องแพรวอะ ตั้งใจ ที่จะบวชในครั้งนี้ ก็อยากให้เขาทำให้ดีที่สุดเพราะเขาบอกว่าเขาทำได้แม่ก็อยากให้เขาทำให้เพราะมันได้กับตัวเขาเองแม่บอกเขาว่า หนูทำเนี่ยหนูบวชเนี่ยหนูก็ได้บุญ เขาก็บอกแม่ก็ได้บุญด้วยใช่ไหมคะเพราะหนูบวชก็อยากให้เขาตั้งใจทำให้ดีที่สุด น้องทานอาหารเก่งค่ะอ้วนด้วยค่ะ มาอยู่วัดทานสองมื้อ บอกเขาแล้วค่ะเขาบอกว่าเขาทำได้ถ้าเขาหิวแม่เตรียมไว้แล้วน้ำปานะ แม่ถามคุณยายแล้วว่าทานเม็ดแมงลักได้ เม็ดแมงลักเฮบูบอยแม่ จัดมาเรียบร้อยค่ะ เตรียมกับคุณยายแล้วค่ะถ้าหมดบอกแม่ <laughs> แต่น้องแพรวอ่ะเขาทานได้หมด เขาทานไม่ได้อยู่อย่างเดียวคือมะละกอสุก นอกนั้นเขาทานได้หมดเลยค่ะ แม่เลยไม่ค่อยห่วงเรื่องอาหาร ปกติเขาทาน4มื้อค่ะแต่มื้อที่4อ่ะ จะเป็นเม็ดแมงลักหลังๆเราจะให้ทานเม็ดแมงลักน้ำแดง2วันเนี่ยเขาไม่ต้องทานมื้อที่4แล้วแต่เขาก็ยัง3มื้อแต่มื้อที่3ก็คือลดปริมาณลง แต่เขาบอกว่าเขาเคยมานอนค้างที่วัด1คืนเขาบอกหนูทำได้หนูไม่ต้องกินข้าวเย็นหนูก็อยู่ได้แล้วครั้งนี้ล่ะลูก หนูทำได้เขาบอกว่าเขาทำได้แม่ก็ว่าเขาน่าจะทำได้ค่ะเขาตั้งใจ ใช่แม่ห่วงเรื่องการกินคือน้องแพรวเนี่ย แม่ไม่ห่วงที่ว่าเขาสามารถอยู่ได้กับทุกคนการเอาตัวรอดในสังคมเขาอยู่ได้เขาเอาตัวรอดได้ แต่ห่วงเรื่อง อาหารมื้อเย็น เท่านั้นเองแต่ เขาตั้งใจอ่ะ เขาน่าจะทำได้
ยิ่งในโปรแกรมแต่ละวันจะมีการทำอาหารรากแก้ว คิดดูสิคะ ว่าจะเป็นชั่วโมงเรียนที่มีความสุขสุดๆสำหรับน้องแพรวขนาดไหน เรียนไป ชิมไป ตื่นเต้นกับการเรียนวิชานี้ทุกครั้งเลยค่ะ
แต่ว่ามันจะเห็น
มันไม่เห็นลูกอันนี้มันเป็นหอมแดง อยู่ข้างล่าง ทั่วแล้วก็ ใส่มะนาว ไป
กุ้งแห้ง ถั่วฝักยาว อ่ะคือน้ำซุป แล้วก็น้ำมะนาว
โอ้โห ในชั่วโมงทำอาหารนึกว่าจะชิมจนอิ่ม ที่ไหนได้ พอถึงเวลาฉันเพลแม่ชีแพรวก็ยังเพลิดเพลินกับการฉันแบบไม่มีวันอิ่มเลยค่ะ เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อว่ากว่าจะถึงเย็นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เชื่อแล้วค่ะ เชื่อแล้วว่าแม่ชีแพรวคือจอมกินกินกินตัวจริงเสียงจริง ว่าแต่ ก็มีเรื่องแปลกใจว่าทำไมพระอาจารย์อย่างหลวงพี่โบ๊ทถึงเรียกแม่ชีแพรวว่าเปาจืด เราไปถามเรื่องนี้ให้หายสงสัยกับหลวงพี่โบ๊ทกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเปาจืดหมายถึงอะไร
ชื่อว่าเปาจือนั่นก็เป็นภาษาจีนนะเปาจือแปลว่า ซาลาเปาชื่อนี้ได้มาจากมิกกี้นะครับตอนที่มิกกี้ไปเรียนที่เมืองจีนไปเรียนภาษาจีนแล้วหน้าของมิกกี้นั้นกลมแล้วก็คล้ายๆกับซาลาเปาเขาก็เลยเรียกมิกกี้ว่าเปาจือคราวนี้หลวงพี่ก็เลยเรียกมิกกี้ว่าเปาจือแต่คราวนี้ไม่เห็นแฝดผู้น้องนะก็คือน้องแพรวน้องแพรวนี่หน้าตาคล้ายกับมิกกี้มากนะคือหน้ากลมๆแก้มยุ้ยๆยิ่งพอโกนผมแล้วยิ่งกลมป๊อกเข้าไปใหญ่เลย ลักษณะเขาก็คล้ายกับมิกกี้อย่างหนึ่งคือกินเก่งโอ้โหกินแบบสูบปูดปูดปูดเข้าไปเป็นเปาบุญจิ้นเลยเส้นเส้นนี่ไม่ได้ตัดไม่ได้หั่นเลย กินไม่หยุดเลยก็เลยเป็นห่วงเขาก็เตือนเปาจืออยู่เรื่อยว่าอย่ากินเยอะนะลูกต้องระวังเราบวชแม่ชีแล้วเราเป็นแม่ชีแล้วอย่ากินแบบนั้นมันเหมือนกับฆราวาสกินอันตรายดูไม่งามเขาก็จะร้องเอ้ยเอ้ยอย่างนี้ทุกครั้งเวลาที่หลวงพี่เตือนเขานะแต่เขาก็ดีคือเขาก็ไม่เถียงเขาก็ฟังนะก็มีวันหนึ่งเขาตักมาเยอะมากคือฉันในบาตรวันแรกก็คงกะยังไม่เป็น โอ้ยบอกฉันหมดหรือบอกหมดคงว่ากะไม่เป็นด้วยแล้วคงหิวด้วย สุดท้ายโอ้โหเหลือเต็มเลยหลวงพี่ก็เลยบอกว่าต้องกินให้หมดนะถ้าไม่หมดก็ กินข้างบนให้หมดแล้วก็ที่เหลือเนี่ยข้าวเนี่ยก็ให้คุณแม่หรือคุณพ่อที่เป็นผู้ปกครองรับผิดชอบไปเอาวันนี้รับมรดกไปกินให้หมดแล้วพรุ่งนี้ต้องกะให้พอดีไม่งั้นข้าวกว่าจะปลูกมาเสียดายยาก เราไปทำงี้เป็นบาปก็สอนเขาอย่างนั้นจากนั้นไปทุกครั้งเวลาเขา ฉันหมดเขาก็จะเอาบาตรมาให้ตรวจเขาก็ดีขึ้นนะแต่ก็ยังเป็นห่วงก็ยังกินเยอะเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นก็ ฝากว่าให้เปาจือพยายามกินให้น้อยๆลงนะลูกนะโตขึ้นมาเดี๋ยวจะไม่น่ารักไม่มีอะไรหรอกพี่ก็เป็นห่วงเท่านี้แหละจ้ะ
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้วค่ะ ว่าแต่เมื่อเปาจืดแม่ชีน้อยแสนขี้อายต้องกลายมาเป็นนางแบบจำเป็น เมื่อมีนิตยสารมาสัมภาษณ์และขอถ่ายภาพ เปาจืดของหลวงพี่โบ๊ทจะมีอาการเป็นยังไงบ้างนะ
ดีจ้ะมองตรงนี้อีกทีนึง โอเคเรียบร้อยครับ
ต้องขอยอมรับเลยว่า แพรวจอมกินกิ๊นกินหรือเปาจืดของหลวงพี่โบ๊ทนั้น น่ารักมากๆ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของเพื่อนๆ ของทีมงาน แล้วก็ของแม่ครัวตัวจริงเลย
เขาก็ตั้งใจดีนะเป็นเด็กที่มีความร่าเริงถึงบางครั้งอาจจะดูหมุนไปหมุนมาล่องลอยไปมาบ้าง แต่ก็เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีแล้วก็เป็นคนที่รักเพื่อนนะเขาจะรักเพื่อนเห็นเขาจะเรียกเพื่อนเขาอยู่เป็นประจำเพื่อนสนิทเขาชื่อว่าปราณคือเปาจือเนี่ยมาบวชเพราะว่าเปาจือหรือว่าต้องชื่อจริงคือแพรวเนี่ยแพรวมาบวชเพราะมาเป็นเพื่อนกับปราณคราวนี้เวลาเขาไปไหนมาไหนเขาจะห่วงเพื่อนเขาอยู่ตลอดเป็นห่วงปราณตลอดไปไหนเป็นคู่กันตลอดก็ถือว่าเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนรักเพื่อนคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเขาก็น่าจะผ่านการบวชครั้งนี้ไปได้ด้วยดีแล้วก็น่าจะได้สาระอะไรมากมายจากการมาบวชครั้งนี้นะ
ปาปังปาเปนะสุกะรัง ความชั่ว คนชั่วทำ
ร้อยเรียง มาลัย ร้อยใจ ถวายแด่ธรรม ยึดมั่นพุทธองค์ทรงนำยึดพระธรรม ชี้นำทาง แม่ ชีน้อยน้อย นั่งร้อยมาลัย งาม ห่มขาวบริสุทธิ์เบิกบาน เปิดใจรับรู้ รสพระธรรม อัฏฐสิกขาปทานิ ตั้งมั่น จำใส่ใจ สำรวมสมาธิธรรมมั่นไว้ เป็นรากแก้วศาสนาปฏิปทา
เรื่องราวในโครงการรากแก้วศาสนทายาทของเรากำลังสนุกสนานเลยนะคะ วันนี้นอกจากเราจะได้พบเห็นกับกิจกรรมต่างๆ ในโครงการรากแก้วแล้ว เรายังได้พบกับเรื่องราวของน้องแพรวจอมกินกิ๊นกินอีกด้วยค่ะ ส่วนพรุ่งนี้เราจะได้พบกับใครต้องคอยติดตามนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เบิกบาน เปิดใจรับรู้ รสพระธรรม เปิดใจรับรู้ รสพระธรรม